คุณเทนบอกได้ข่าวว่าคุณหนุ่มกรรชัย จะโดนฟ้อง จริงไหมครับจริงครับ นะครับจริงครับก็ว่ากันไปครับ นะครับอัจฉริยะเขาว่าอย่างนั้นก็ต้องว่ากันไป นะครับนะแต่ผมก็พยายามเจรจาให้สองคนนั้นสงบศึกนะฮะ แต่ก็ยังพูดกันไม่รู้เรื่องนะว่าผมก็เป็นกาวใจให้คนดังหลายคนจบไปหลายคนแล้วนะครับก็ว่ากันไปคุณอัจฉริยะเขาจะฟ้องหนุ่มกรรชัยอะไรก็ว่ากันไป นะครับหนุ่มกรรชัยก็โทรหาผมแล้วนะครับก็เขาก็ยังสงสัยว่าทำไมไปฟ้องเขานะฮะก็ไม่เป็นไรครับมันก็เป็นเรื่องของคนซึ่งเคยรู้จักกันดีครับ นะครับแล้วก็มีข้อพิพาทกันนะก็หวังว่าหนุ่มกรรชัยกับคุณอัจฉริยะ นะจะจบลงด้วยความเข้าใจอันดีนะฮะสำหรับผมนั้นไม่เคยเป็นศัตรูกับใครที่ถาวรนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีความเห็นที่ไม่ตรงกันแบบระยะสั้นๆเพราะผมถือว่าศัตรูคนเดียวก็มากเกินไปนะครับนะเน้นสร้างมิตรไม่เน้นสร้างศัตรูนะครับนะฮะอันนี้คือนิสัยผมนะฮะ นะครับผมชอบประนีประนอมยอมความส่วนใครที่ไม่อยากคบผมก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องคบ ใครไม่อยากดูรายการผมก็ไม่ต้องดูนะฮะผมไม่ได้จ้างหรือ บังคับใครมาดูรายการผมนะครับอันนี้ก็กราบเรียนนะฮะเพื่อนฝูงนะครับ FC ครับเชื่ออาจารย์เดชาไม่ต้องมีเยอะครับ แต่ต้องมีเพื่อนฝูงที่มีคุณภาพ นะครับเวลาที่เรามีกรณีพิพาทอะไรกับใครถ้าเรามีเพื่อนดี นะเป็นเพื่อนที่มีความรักความเข้าใจต่อเราเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจากเรื่องใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเล็ก นะครับอย่างกรณีพิพาทที่ผมมีกับหลายๆคนเนี่ยนะครับที่ผ่านมานะครับไม่ว่าใครทั้งนั้นนะครับ เวลามีเรื่องบอกว่าใครจะฟ้องร้องอะไรกับผมเนี่ยส่วนใหญ่จบหมดครับ นะผมมีเพื่อนฝูงที่เป็นกาวใจช่วยให้ ข้อพิพาท ที่มันรุนแรงกลายเป็นเรื่อง ไม่มีปัญหาได้ด้วยความเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันนะเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนมีเพื่อน นะที่ไม่ใช่ยุแยงตะแคงรั่ว นะช่วยกันเสริมเชียร์ให้ฟ้องเชียร์ให้ลุยผมไม่ใช่คนอย่างนั้นครับ นะครับแม้ปัญหาของคุณอัจฉริยะประธานชมรมเนี่ย นะที่มีการโพสต์ว่าจะฟ้องถึง30คดีเนี่ย วันที่เขาโทรมาคุยกับผมเนี่ยผมก็บอกแล้วก็ให้เขาพยายามใจเย็นๆตั้งสติ นะครับอย่าตัดสินใจ อะไรในเวลาที่เรากำลังโมโห เราควรจะตัดสินใจไม่ว่าจะฟ้องร้องหรือทำอะไรใครก็แล้วแต่ในเวลาที่เรานั้น นะไม่โกรธ ต้องใส่เกียร์ว่างต้องทำจิตให้ว่างก่อน ผมได้ให้คำแนะนำคุณอัจฉริยะว่าใจเย็นๆไว้ นะครับอย่าใจร้อนอย่าตัดสินใจในเวลาที่เรากำลังโกรธเพราะความโกรธมันจะครอบงำเรานะเหตุผลมันจะไม่ค่อยมีมันจะมีแต่เรื่องอารมณ์ นี่คือสิ่งที่ผมให้ข้อคิดกับคุณอัจฉริยะว่าต้องใจเย็นๆไว้ นะครับใจเย็นเข้าไว้ คนที่อดทนนานที่สุดคือผู้ชนะ นะครับคนที่อดทนนานที่สุดคือผู้ชนะใครเปิดเกมก่อนแพ้ นะผมบอกคุณอัจฉริยะว่าให้ใจเย็น นะครับให้ใจเย็นไว้ นะครับอดทนให้นานที่สุดนั่นแหละคือคุณผู้ชนะ นะครับใช้หลักสันติวิธีไว้ของผมเนี่ย นะวันๆจะมีคนนั้นคนนี้บอกว่าจะมาฟ้องผมมาจะอะไรต่างๆเนี่ย นะยังไม่เคยเกิดคดีความกับผมเลยนะครับผมอายุจะ60แล้วยังไม่เคยโดนใครฟ้องเลยแม้แต่คดีเดียวและก็ยังไม่เคยถูก เขาเรียกอะไรและผมก็ไม่เคยฟ้องใครด้วยก็ไม่รู้ว่าจะไปฟ้องทำไม อันนี้ก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนให้ทราบว่าผมไม่ใช่คนชอบหาเรื่อง นะครับเพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่ที่ผมมีกรณีพิพาทกับใครก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีเพื่อนฝูงเป็นคนเจรจาให้จบทุกคดีไม่เคยมีกรณีพิพาทอะไรกับใครเลยที่ผ่านมาสื่อมวลชนก็คงจะเห็นนะครับว่า ผมมีเรื่องไฟกับคนนั้นคนนี้ไม่มีครับ ไม่มีคดีไหนไปถึงศาลเพราะผมไม่ใช่คนที่ชอบหาเรื่องหาราว นะครับ นะแล้วก็ไม่ใช่คนที่จะเอาเป็นเอาตายอะไรกับใครจนถึงขนาดที่ว่า นะ ชีวิตนี้อยู่ ร่วมโลกกันไม่ได้ไม่ใช่นะฮะอันนี้คือบุคลิกของผมส่วนใคร ไม่ชอบผมก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่ต้องมาดูผมแค่นั้นเองนะและผมไม่จำเป็นต้องมี FC เยอะ นะครับผมมี FC อยู่ประมาณใกล้ๆ 200,000 คนนี่ก็พอแล้วครับสวัสดีอาจารย์ดร.เทอดศักดิ์ นะครับเนี่ยทุกๆคนล้วนเป็นเพื่อนกัน นะครับเป็นเพื่อนกันส่วนใครไม่อยากเป็นเพื่อนผมก็แล้วแต่ท่าน นะเวลาผม Facebook Live ไม่ต้องการคนเยอะ ต้องการคนที่อยากได้ความรู้ทางกฎหมายจากผม สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมสาบานได้เลยว่าเป็นการพูดตามหลักกฎหมายพี่น้องประชาชนนำไปใช้ประโยชน์ได้ในฐานะที่เป็นคนประกอบอาชีพด้านกฎหมายมาประมาณ33ปีเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ นะจุดแข็งของผมคือเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าสถานการณ์จะวิกฤตแค่ไหนนั้นนะผมจะต้องเอาตัวให้รอด นะครับนะนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับในการประกอบอาชีพและการใช้ชีวิตอยู่ในโซเชียลมีเดียซึ่งเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ทุกคนอยากเป็นใหญ่อยากเด่นอยากดังกันทั้งนั้น นะแต่ว่าเมื่ออยากเด่นอยากดังกันแล้วเนี่ยคุณจะอยู่ในโลกโซเชียลได้อย่างไร นะโดยไม่ต้องติดคุกติดตาราง นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ สำคัญและก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนว่า อย่าตกเป็นเหยื่อ นะครับไม่จำเป็นอย่าเป็นคดีในชั้นศาลจำผมพูดไว้รายการนี้เป็นรายการวิเคราะห์กฎหมายแต่ไม่ต้องการให้ใครเป็นคดีความ อย่าเชื่อใครที่ยุยงส่งเสริมให้เป็นความ ไม่ว่าจะเป็นโจทก์จำเลย มีความทุกข์ทั้งนั้นแหละ คุณลองไปถามคนที่เป็นโจทก์เป็นจำเลยมีความทุกข์โจทก์ก็ทุกข์ไม่รู้ว่าฟ้องไปแล้วจะแพ้หรือชนะ ถ้าฟ้องไปชนะก็โอเคแต่ถ้าแพ้ก็โดนฟ้องกลับ เข้าใจไหมครับส่วนจำเลยเมื่อถูกฟ้องก็มีความทุกข์ถึงแม้จะรู้ว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ก็มีความทุกข์ นะเพราะไม่รู้ว่าศาลท่านจะตัดสินจำคุกหรือชนะคดีทุกคนล้วนมีความทุกข์ นะครับเมื่อคนดังทางโซเชียลมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันฟ้องร้องกันเยอะแยะมากมายเนี่ยเมื่อวานนี้ผมดูข่าวเนี่ยโพสต์ทาง Facebook เนี่ย ผมก็คาดหวังว่าวันหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างจะจบลงด้วยดี นะครับแต่ว่า นะก็ขึ้นอยู่กับทั้งสองฝ่ายว่า จะลดลาวาศอกกันขนาดไหน นะครับโดยเฉพาะ FC ครับยุยงส่งเสริมกันเข้าไป นะคนที่เจ็บคือคนที่เป็นคู่ความโจทก์กับจำเลยนี่แหละครับจะเจ็บ นะคนดังที่กำลังทะเลาะกันเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงใครนะผมกำลังให้ข้อคิด นะของคนดังเน็ตไอดอลทางโซเชียลเนี่ยคุณฟ้องกันไปเนี่ยคุณเจ็บทั้งคู่ กองเชียร์ก็เชียร์เข้าไป ฟ้องเข้าไปฟ้องเข้าไปนะ40 60 80คดีผมคนเชียร์เนี่ยมันก็มัน FC มันก็มัน นะครับ มันครับเชียร์เข้าไปเอาฟ้องเข้าไปอันนี้ฟ้องเข้าไปเอาคุณฟ้องมาผมฟ้องกลับโอ้โห ผมว่าไม่ใช่เรื่องสนุก ที่พูดนี่ไม่ต้องพูดถึงใครนะครับ ไม่ต้องมาฟ้องผมนะครับนี่ผมให้ข้อคิดกับทุกๆคนที่อยู่ในโซเชียลคนดังทั้งหลาย นะอย่าไปเชื่อคนนั้นยุเอาฟ้องอีกเอาฟ้องเอาฟ้องเข้าไปพอโดนฟ้องมาเอาผมฟ้องกลับ เอาแฉมาเอาคุณแฉไปเอาไปไงสุดท้ายเป็นไง เจ็บทั้งคู่ แทนที่จะเอาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบางคนเป็นคนดังและรวยและมีเงินทองชื่อเสียงมากมายมีผู้คนเคารพ นับถือแต่เป็นไงมีแต่คดีความ ทะเลาะกัน FC ก็ยุยงส่งเสริมฟ้องเข้าไปเลยฟ้องเข้าไปเลยฟ้องเข้าไปไปละโอ้โหเหนื่อยครับ แต่ใครก็แล้วแต่ถ้าเป็น FC ของทนายคลายทุกข์นะไม่ต้องฟ้องอะไรยอมได้ยอม ไม่ต้องมีเกียรติไม่ต้องมีศักดิ์ศรีอะไรเยอะ เชื่อผม นะผมเป็นวิทยากรของสถาบันการเงินสอนหลักสูตรเทคนิคการเจรจาไกล่เกลี่ยเทคนิคการเขาเรียกอะไรเทคนิคการเจรจา ผมรู้ว่าอะไรคืออะไร นะ การรบสิ่งที่สำคัญที่สุดคือชนะโดยไม่ต้องรบเหมือนผมเนี่ยผมทะเลาะกับใครแล้วแต่เนี่ย ผมเจรจาเมื่อวานนี้ผมก็เจรจากับคู่กรณีของผม ซึ่งไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขา นะครับเราต้องเคารพเราคุยในที่ลับไม่เอามาคายในที่แจ้ง นะครับ การชนะสงครามไม่จำเป็นต้องรบต้องชนะโดยไม่ต้องรบ อย่าไปเชื่อไอ้ FC ประเภทยุยงส่งเสริมฟ้องมันฟ้องมันถามว่าไอ้คนยุยงส่งเสริมนะคุณไปศาลนะเขาด้วยไหมไปเป็นพยานหรือเปล่า เวลาเขาติดคุกคุณไปเยี่ยมเขาไหม ให้ดูคดีลุงวิศวะ เชียร์กันเชียร์เข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปเป็นผมผมก็ต้องยิงเป็นผมก็ต้องยิงฟ้องมันสู้ไปสู้ไป10 ปีศาลจังหวัดพระโขนงไอ้ศาลจังหวัดชลบุรี ไปหลงเชื่อ FC ทางโซเชียลคนเหล่านี้ไม่ได้รักเราจริง นะครับวันนี้ให้ความรู้นะครับในเมื่อคนดังสองคนกำลังฟ้องกันไปฟ้องกันมาคดีเป็นร้อยแล้วมั้ง ถามว่าใครได้อะไรครับ มีแต่ความมัน มีแต่ความมันครับ แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าใครจะชนะคดี นะ FC ทั้งหลายคุณรู้ได้ไงว่าใครจะชนะไอ้สองฝ่ายที่ทะเลาะกันเนี่ยไม่มีใครรู้หรอก นะดีไม่ดีก็เป็นไงพลาดท่าพลาดพลั้งกันทั้งคู่ นะแล้วมันจะได้อะไรครับฟ้องกันไปฟ้องกันมานะครับ เยอะแยะมากมายก่ายกองอันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะกราบเรียนให้ทราบว่าไม่ได้อะไรอย่าเชื่อ FC นะ FC ที่ยุยงส่งเสริมฟ้องกลับฟ้องกลับฟ้องกลับถามเนี่ยมันได้อะไรไม่ได้อะไร มีแต่ความทุกข์ นะ เรามาเป็นเน็ตไอดอลเนี่ยนะฮะหรือเรามาให้ความรู้ทางกฎหมายเหมือนผมเนี่ยผมไม่ต้องไปแคร์อะไรมาก FC เนี่ย มีหน้าที่ก็คืออะไรมาฟังข่าวสารที่เป็นประโยชน์ได้ข้อคิดที่เป็น นะ ที่ปราศจากอารมณ์ เอาความรู้เอาอะไรเนี่ยประสบการณ์ของผมไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์ เอาตัวรอดให้ได้เวลาคุณมีคดีความ ไม่ใช่เอามัน นะครับ นะใครก็แล้วแต่เป็น FC ผมพวกเอามันเนี่ยผมจะแบนแล้วก็ลบทิ้ง ผมพูดเลยFacebook ไลฟ์สดลบทิ้งไปผมไม่เอา ไม่ต้องมาติดตามไม่ต้องมากดไลฟ์ไม่ต้องมากดแชร์ไม่ต้องอะไรไม่ต้องมากดอะไรแล้ว เข้าใจไหมครับ นะหลักของกฎหมายก็คือนะชนะคดีโดยไม่ต้องให้ศาลตัดสิน ไม่ต้องพึ่งศาลให้พึ่งตัวเองโดยการเจรจากันเองลดลาวาศอกนี่คือหลักของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท นะ ผมเป็นวิทยากรเนี่ยฝึกอบรมหลักสูตรการเจรจาไกล่เกลี่ยคุณลองไปถามทุกสถาบันการเงินทุกสถาบันการเงินจริงไหม ธนาคารฟ้องลูกหนี้ด่ากันไปด่ากันมาได้อะไรธนาคารต้องยกมือไหว้ลูกหนี้ทั้งๆที่ลูกหนี้ทำผิดเบี้ยวไม่จ่ายเงิน นะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าเราเป็นฝ่ายถูกแล้วไหว้คนผิดไม่ได้ บางครั้งเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบ ด้วยความเข้าใจอันดีกันนะโดยเฉพาะกฎหมายแรงงานคุณไปเปิดพรบคุ้มครองแรงงาน41เขียนไว้ชัด คดีแรงงานเป็นคดีระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง ยึดหลักจบลงด้วยความเข้าใจอันดีของทั้งสองฝ่าย อย่าหลงเชื่อ FC ยุยงส่งเสริมให้ฟ้องร้องกันคนที่เจ็บคือคุณ นะครับอันนี้คือให้ความรู้นะครับ เข้าใจนะครับนี่คือหลักของการ ทุกสิ่งทุกอย่างนะถ้าเป็นความกันอย่าไปถึงศาลอย่าเชื่อใคร อย่าเชื่อบางช่างยุ ฟ้องมันฟ้องมันฟ้องมันติดคุกแน่แล้วถ้าเกิดฟ้องไปแล้วคุณแพ้ล่ะคุณก็ติดคุก ไหนจะเบิกความเท็จฟ้องเท็จอะไรอะไรพยานหลักฐานเท็จมีใครได้อะไรถ้าคุณดังแล้ว คุณมีความสุขแล้วนะภาษาจีนบอกเจียป้าบ่อสื่ออย่าหาเรื่องอย่าหาราว นะครับ อะไรขอโทษได้ขอโทษผมเนี่ยยกมือไหว้เนี่ยเป็นประจำ นะไปกราบก็ยอมอะไรก็ยอมไม่มีอะไรครับ นะอย่าเอามัน ศักดิ์ศรีกินไม่ได้ ทำอะไรให้นึกถึงความยั่งยืนนะครับศัตรูไม่ควรมีคนเดียวก็มากเกินพอ นะครับจำไว้เราต้องมีแต่เพื่อนรู้จักให้อภัยให้โอกาสให้เงินให้ทองให้ความรู้ให้ความรักให้ทุกอย่างแต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการให้อภัยคน ถ้าเราให้อภัยได้ก็จบ นะก็ขอให้ คนดังทุกคนในโลกโซเชียลนะครับ ใจเย็นๆครับมีสติ อย่าเอามัน คุณจะไม่ได้อะไรเลยครับคุณจะฟ้องเป็นร้อยเป็นพันก็ดีสุดท้ายคุณก็ไม่ได้อะไรเลยโดยเฉพาะไอ้คดีพวกหมิ่นประมาทเนี่ย ยิ่งไม่ได้อะไรเลย เมื่อวันศุกร์ผมไปมาอธิบดีกรมการปกครองทะเลาะกับปลัดก้องเป็นไงคนดังเลย ผมไม่รู้จักกับปลัดก้องดีสุดท้ายเป็นไง ศาล จับไกลเกลี่ยหมดศาลอาญา คุณจะสู้อะไรกันไป ผู้สาอาวุโสมีอะไรต่างๆมานั่งฟังสุดท้ายจบขอโทษขอโพยฟ้องไปทำไมอ่ะค่าทนายก็เสีย อารมณ์ก็เสียเงินก็เสียได้อะไรสุดท้ายศาลให้จบถอนฟ้องกันไปขอโทษกันไปจะทะเลาะอะไรกันขนาดไหนอธิบดีกรมการปกครองยังยอมรับคำขอโทษจากท่านปลัดก้อง นะครับนะว่าวันศุกร์ผมก็นั่งคุยกันผมบอกปลัด เรายอมเหอะบางครั้งเนี่ยเราเป็นปลัดอำเภอเป็นประธานคุยกับผู้บังคับบัญชาจบไปอะไรที่เราไม่เข้าใจกันก็ขอโทษขอโพยคนไทยด้วยกันจบ